ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกิจเอี่ยมสะอาดนะคะ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ กล่าวรายงานโครงการยกระดับผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์แบบบูรณาการ กิจกรรมการใช้ออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประโยชน์คุปกาญจนากุลนะคะ อธิการบดีมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นประธานนะคะในโครงการในวันนี้ค่ะ
กราบเรียนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิเชียร พลอยพิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตัวแทนจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ท่านมรารี คงศาลา รองผู้อำนวยการสำนักประสานและบริหารโครงการ ท่านโอฬาร สูตบุตร รองผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผล ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ท่านอาจารย์ไกรราช บำรุงราษฎร์ ผู้ประสานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาที่เคารพครับ กับผมขอกราบขอบคุณท่านอธิการบดีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในวันนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดย่อม ในการจัดอบรมโครงการยกระดับผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์แบบบูรณาการ กิจกรรมการใช้ออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาด ประกอบไปด้วยผู้ประกอบการจำนวนทั้งหมด 30 ราย การจัดการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการอบรมให้กับผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โดยทำการสร้างเว็บไซต์ผู้ประกอบการจำนวน 30 เว็บไซต์
ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดร.วิเชียร พลอยพิกุล คุณมราลี คงศาลารองผู้อำนวยการสำนักประสาน และบริหารโครงการ คุณโอราน สูตบุตร รองผู้อำนวยการสำนักติดตามประเมินผล ท่านผู้อำนวยการสำนัก วิทยาบริการเทคโนโลยีและสารสนเทศ ท่าน ผู้เข้ารับการอบรมที่เคารพทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานโครงการยกระดับผู้ประกอบการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แบบบูรณาการ กิจกรรมการใช้ออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์ก เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาด มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีความตั้งใจที่จะร่วมมือในการที่ พัฒนาท้องถิ่นตลอด 40 ปีที่ผ่านมาเราได้มีปณิธานแน่ชัดที่จะเป็นมหาลัยของชุมชนและท้องถิ่น มหาลัยแห่งการรับใช้และสังคมและท้องถิ่น เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ ก็จะขอขอบคุณทาง สสว และทาง มหาลัยราชภัฏ นครราชสีมา ที่ให้โอกาสมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้ทำภารกิจออนไลน์ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ที่ช่วยกัน มา เข้ารับการอบรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นนโยบายที่ดีที่จะทำให้วิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมได้พยายามพัฒนาตัวเองเพราะผมคิดว่าผมเชื่อมั่นในเรื่องของการพัฒนาประเทศในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้อวยพรให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมการใช้ออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์ก เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาด หรือเรียกว่า OTOPGOONLINE ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีณ บัดนี้ สวัสดีครับ
นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมานะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุลค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านอาจารย์แทนจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณมรารีคงสาลาค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักประสานและบริหารโครงการค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณโอฬารสูตบุตรค่ะ รองผู้อำนวยการนะคะสำนักติดตามและประเมินผลค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ไกรลาภบำรุงชาตินะคะ ผู้ประสานงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ พูดคุยเกี่ยวกับโครงการในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏ สุราษฎร์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รวมถึงท่านสสวนะครับ ที่มาให้เกียรติในวันนี้นะครับ วันนี้ท่านมาช่วย มาสนับสนุนนะครับ มาส่งเสริมในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ขึ้นสู่ เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเดี๋ยวผมจะยกหน้าที่ให้กับทีมวิทยากรของทางราชภัฏสุราษฎร์ธานีเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวขอแจ้งหัวข้อในการอบรมในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปนะคะ แล้วก็การสร้าง Facebook Fanpage นะคะ โดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะคะ ก็มี2ท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านมีตำแหน่งร ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ดิฉันขอแนะนำอาจารย์ธนาวิทย์รัตนเกียรติขจรค่ะ ท่านวิทยากรท่านที่2นะคะ เป็นอาจารย์โปรแกรมวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ดิฉันขอแนะนำอาจารย์สุทธิพรขุนทองค่ะ ค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็ดังที่แจ้งไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็มอบหน้าที่ให้กับท่านวิทยากรนะคะ บรรยายและก็อบรมในเรื่องของโครงการในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาอบรมกันนะครับ ในโครงการนะครับ ยกระดับผู้ประกอบการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นกิจกรรมการสร้างเว็บไซต์และการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อการ สร้างโอกาสทางการตลาดนะครับก็วันนี้เราได้มา พูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้กันนะครับ ให้พี่ช่วยแนะนำ
ครับสวัสดีครับผมกำธรยิ่งเพตราครับเป็น
ชื่อ
ผู้ประกอบการเป็นเกษตรกรนะครับจากอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดิน ลิ่งเพตราค่ะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรีตำบลปากหมางนะคะซึ่งได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองชยาเป็นกล้วยหอมทองฉาบค่ะ
ครับ แล้วความรู้สึกที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ครับมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ มีความภาคภูมิใจนะที่ว่าทาง หน่วยงานของ ราชการหรือว่าสสวใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เห็นความสำคัญของเกษตรกรที่ ได้ ผลิต สินค้าขึ้นมาเพื่อจำหน่ายนะครับซึ่งอันนี้ก็คิดว่ามันเป็นช่องทางใหม่นะครับที่ประชาสัมพันธ์ให้เราได้ขายผลิตภัณฑ์ทางสื่อ
ครับ
นะครับโซเชียลมีเดียทางออนไลน์นะครับทางสื่อออนไลน์
สื่อออนไลน์ครับ ครับ
ผมเองก็ยังไม่ได้ใช้ บริการทางด้านนี้วันนี้ เข้ามาร่วมสัมมนามาร่วมประชุมก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เรา ได้มีโอกาสมากกว่ากลุ่มทางด้านการตลาดมากกว่ากลุ่มอื่นๆที่
ได้ขยายตลาด ครับ
ยังไม่ได้ทำการ ประชาสัมพันธ์ทางด้าน ออนไลน์นะครับ
นี่ก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ พี่แนะนำ
ค่ะ
ครับผลิตภัณฑ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกษินีทองใสนะคะ เป็นตัวแทนของเป็นทายาทธุรกิจของบริษัทลูกชุบรัตนาขนมไทยค่ะ ซึ่งปัจจุบันรัตนาขนมไทยนี้จะมีแบรนด์จะมีผลิตภัณฑ์ในเครือค่ะ ในเครือรัตนาขนมไทยก็จะมีเป็นประเภทของขนมไทยแล้วก็เป็นเบเกอรี่นะคะ วันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่นำมาแนะนำคือเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะของที่ร้านนี้จะมีหลายไส้ค่ะ จะมีเป็นไส้ถั่วฟักไข่เค็ม ถั่วไข่เค็ม ชาเขียวไข่เค็ม เผือกไข่เค็ม ทุเรียนไข่เค็ม งาดำไข่เค็มนะคะแล้วก็
แล้ววันนี้ที่มาอบรมนะครับแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ความรู้สึกจากการอบรมในครั้งนี้จริงๆแล้วก็คือ ตัวแฟนเพจตัวเพจแล้วก็เว็บไซต์ของกิจการนี่ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราเป็นการที่ว่าไปจ้างทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือการทำจึงทำให้มันจะไม่ค่อยสะดวกในการที่ว่าอัปเดตข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้มาอบรมในครั้งนี้ก็คิดว่าการที่ว่าเรามาเรียนรู้เอง
ครับ
ทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่ต่อไปเราก็จะเอาไปอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับกิจการของเราผลิตภัณฑ์ของเราได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ประเสริฐกานุรักษ์ครับ ผลิตภัณฑ์ก็มีน้ำผึ้งครับ อันนี้น้ำผึ้งลำไยครับ อันนี้น้ำผึ้งลิ้นจี่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกสรผึ้งครับ
ครับ แล้ววันนี้นะครับความรู้สึกที่ได้มาอบรมในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกว่าการที่จะอบรมหาความรู้มันก็ ไม่ต้องลงทุนครับ <laughs> แล้วก็ ความรู้นี่ เขาให้ความรู้เราก็ดีใจครับ
ครับ
เพราะว่าในการชีวิตประจำวันเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนี่มันสำคัญชีวิตเรามาก
ครับ
แล้วก็การโฆษณาสินค้าเดี๋ยวนี้ถ้าว่าได้ทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันก็ รวดเร็วครับ
จะกระจายตลาดได้มากขึ้น
กระจายตลาด ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ประเสริฐมากครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะ ไข่เค็มชยาแม่บุญให้ค่ะ เราทำเองในครัวเรือน แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ส่ง แล้วก็ขายเองด้วย มาประชุมครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกก็ดีใจค่ะที่ว่า เราจะได้มีส่วนร่วมหรือว่ามีจุดขายอีกจุดหนึ่งหรือว่าวิธีขายอีกวิธีหนึ่งคือขายทางเว็บไซต์หรือเว็บเพจที่ว่าเรามาสร้างหน้าเว็บเพจของเราเอง เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง แล้วก็มีการติดต่อซื้อขายทางหน้าเว็บไซต์หรือหน้าเว็บเพจที่เรามาทำครั้งนี้ค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาอบรมแล้วก็มีความรู้ทางนี้เพิ่มขึ้น จากการได้รับความรู้ครั้งนี้ก็จะเอาไปต่อยอดโดยการที่ว่าเราก็มีจุดขายทางนี้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง แล้วก็จะไป พัฒนาตัวสินค้า แล้วก็หน้าเว็บเพจใหม่ให้ มีสินค้าน่าซื้อหลากหลายเพิ่มขึ้นค่ะ